อ่ะอ่ะอ๋อสวัสดีดินเนอร์ทอง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงกระโดดตัวลอยเลย
ครับผม
ดีใจ
ครับดีใจครับ
เส้นที่เท่าไหร่น้องชายนี่วันนี้
เออในในกรุงเทพเส้นมาตรฐานก็เส้นนี้เส้นแรกครับ
เส้นแรกเลย
ครับผม
เมื่อกี้แว่วๆได้ฉีดเท่าไหร่นะ
สามแสนครับ
สามแสนเลยจากใครครับ
จาก บนบนล็อก
วันนี้นี่ วันนี้เราเราเราวางแผนมายังไงเนาะ
ก็เดินเดินอย่างเดียวครับอยู่นอกไม่ได้อยู่นอกเจ็บ
ตอนนั้นคิดยังไงโดนเตะขามันจะทิ้งตัวไหม
ก็เมาเมามีจังหวะหนึ่งเมาโดนหมัดแล้วก็เมา ครับเกือบ
ด้วยหัวใจเลย
อยู่ได้ครับหัวใจครับหัวใจมา
นี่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 เทรนเนอร์คนรอบเป้าเขาเรียกคู่ใจใช่ไหม เทรนเนอร์คู่ใจนี่คนรอบเป้าเทรนเนอร์นี่นี่นี่ผู้กอง คนดูแล
อาจารย์วันนี้ลูกศิษย์ทำตามแผนที่วางไว้เลยไหม
ท้องซ้ายแรง
แรก
ต่อยซ้าย ขวาบนแทงซ้าย ไม่รถท้อง หลังดูก็ต่อยได้ ท้องก็
ผู้ชายมีรายการ
เราพิมพ์เราเป็นรอง
เราตอนตอนที่โดนเตะขาตอนนั้น อาจารย์ให้ลูกศิษย์ออกมาช่วงไงครับ
ก็ต้องดันเข้าไปถ้าเราถอยมันดันดัน ไม่ได้เราคนเราจะเตะเราดันหายหลังเตะไม่ได้ ดันไปเตะดันไปแทงดันต่อยท้อง ก็เหนื่อยแล้วนะต่อยท้องเราซ้ายแทงแทงต่อยท้องซ้ายแทง
เด็กเด็กทำได้ด้วย
ทำได้
อ่ะผู้บอลเป็นไงบ้างวันนี้
ครับผม
โอ้แก้แก้เกมยังไงจะไม่รอดอยู่แล้วนะ
เออก็ก็ก็คือวางแผนมาตามนั้นแหละตามที่น้องเขาบอกยกแรกก็ถ้าอยู่นอกนี่โดนโดนโดนเตะขาเดี้ยงแน่
ครับ
ก็ยกแรกก็ให้เบียดเลยเบียดไปเบียดไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ยกสามยกสี่ก็ดูอาการเขาแล้วก็ เขาเขาหมดดูสภาพเขาหมดเลยแต่ตอนตอนที่โดนเตะขาเนี่ยเราก็เราก็เสียวๆอยู่
เราอยู่ได้ไงของ
เราก็อยู่ได้ครับใช่ใช่ เราอยู่ได้
ใช่
ก็เลยให้น้องมันเบียดมันเบียดเดินเบียดตลอดเลยก็ก็คือตามแผนที่เราวางไว้ สี่ห้า
วันนี้ก็เป็นเสร็จว่ารางวัลไปกี่แสน
ได้สามแสนครับสามแสน
สามแสนนะอ่ะขอบคุณใครบ้างวันนี้ไอ้นี่ก็ทอง
ก็ขอบคุณ พี่เฮียตีแล้วก็หมวดพงครับแล้วก็น้ำมันใต้แล้วก็พี่กาแฟแล้วก็อาจารย์แดงครับที่ช่วยสอนและ ช่วยบังคับช่วยอะไรเป็นให้ครับ
มันยังไม่หมดเลย
ยอดสุดยอดนี่ถ้าไม่อยู่ที่ไหนเก้าเก้าได้ลำบากนะ
จากจากจากนี้ไปวางวางแผนอนาคตของตัวเองไว้ยังไงน้องชาย
ก็ ก็ไป เรื่อยๆครับแล้วแต่ ครับก็วางแผนอนาคตว่าเก็บเงินสักก้อนครับ เผื่อเลิกมวยไปจะจะได้ มีตังค์ตั้งตัวครับ
เออไฟนี้เข็มขัดออกไปนะผู้กองเงินผมเอาเด้อ
ครับครับ
โอเคยินดีด้วยยินดีด้วย
ใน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 ส่วนของเรื่องของน้ำหนักนี่ ดินเนื้อทองต่อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ถึงร้อยสิบห้า
ร้อยสิบสี่นี่นะครับ
ร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าสามน้ำหนักสองสามน้ำหนักร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าร้อยสิบหกประมาณนี้แหละสิบสามสิบสี่สิบห้ากำลังดี
ครับ ร้อยสิบ ครับ กำลังดีครับ
ถ้าเกินจาก
นะ
สิบสาม
นั้นไม่ดี
ตกลงโอเคนะ
อ่ะสุดท้ายนี้ฝากฝากดินเนื้อทองอ่าให้พี่น้องแฟนมวยช่วยติดตามเชียร์ใน
เข็มกลัดเราไปเงินลงคนหนึ่งกัน
ก็
ไฟต์ต่อไปด้วยครับ
ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไฟหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับฝากติดตามผลงานผมด้วยครับ
ครับน้องยินดีด้วยครับ
อ่ะพี่เตี้ยพี่เตี้ยเราอยากพูดอะไรเอาพูดเลยครับ